เมตไตรยพยากรณ์ ความจากปฐมสมโพธิกถา และคัมภีร์อนาคตวงศ์ได้แสดงไว้ว่า ภายหลังจากที่พระอชิตภิกษุได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสพยากรณ์ต่ออีกว่า ดูก่อนอานนท์ การเมื่อพระศาสนานี้อันตรธานไปแล้ว จะบังเกิดสัตถันตรกัป ช่วงเวลาที่คนเสื่อมจากศีลธรรมอย่างที่สุด มีการรบราฆ่าฟันกัน ไม่รู้จักญาติพี่น้อง เห็นคนเป็นเนื้อ มีการใช้ศัสตราวุธติดต่อกันไม่หยุดหย่อน เมื่อสัตถันตรกัปล่วงไปแล้ว มนุษย์ทั้งหลายที่บังเกิด เริ่มมีศีลธรรม ทำให้มีอายุเจริญขึ้นไปโดยลำดับ ตราบจนอายุถึงอสงไขยเป็นกำหนด ในการนั้นมนุษย์ทั้งหลายย่อมไม่แก่ไม่ตายเลย จึงประมาทในศีลธรรม ย่อมมีอายุเสื่อมถอยน้อยลงจนถึง 80,000 ปี ในการนั้นกรุงพาราณสีนี้เปลี่ยนนามบัญญัติว่า เกตมดี เป็นมหานครยาว 16 โยชน์ กว้าง 1 โยชน์ ที่ประตูเมืองสี่แห่ง มีต้นกัลปพฤกษ์เกิดสี่ต้น พระนครนั้นมีกำแพงเจ็ดชั้นแล้ว ด้วยแก้วเจ็ดประการในชมพูทวีป ผู้ชายมีรูปสวยงามประหนึ่งเทวบุตร ผู้หญิงมีรูปสวยงามประหนึ่งนางเทพอัปสร ชมพูทวีปมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ครั้งนั้น นลการเทพบุตรเสวยสิริสมบัติในเทวดาไปไปมามา ในสวรรค์ชั้นกามาวจรทั้งหกชั้น จุติจากสวรรค์นั้นแล้ว ทรงอุบัติเป็นพระเจ้าสังขจักรพรรดิราช ทรงครองราชสมบัติในเกตมดีนครนั้น เมื่อพระชนมายุได้ 7 ขวบ สำเร็จรู้ในศิลปศาสตร์ทั้งปวง เมื่อเจริญวัยได้ราชาภิเษก ด้วยราชานุภาพนั้น ปราสาททองสำเร็จแล้วด้วยแก้วเจ็ดประการ ผุดขึ้นจากแม่น้ำคงคา ลอยมาทางอากาศ จักประดิษฐาน ณ ท่ามกลางเกตมดีนคร พระราชาจักรพรรดิได้ประพฤติในทศจักรวรรติวัตร อันพระราชาศึกษาในสำนักสุพรหมพราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ ถึงวันอุโบสถ พระราชารักษาอุโบสถศีล ณ เบื้องบนปราสาท ลำดับนั้นกุญชรช้างแก้วรัตนะก็เหาะมาแต่สกุลอุโบสถ ม้าแก้วก็เหาะมาแต่สกุลพลาหกในหิมพานต์ และมณีรัตนะก็เลื่อนลอยมาแต่ภูผาวิบูลบรรพต และคหบดีรัตนะก็บังเกิดขึ้นในพระนครนั้น เมื่อจะกระทำอาหวามงคล นางแก้วก็เลื่อนลอยมาแต่อุตรกุรุทวีป มีหมู่นางสนมเกิดหน้าปราสาท 84,000 นาง พระราชาทรงมีพระโอรส 1,000 พระองค์ พระโอรสพระองค์ใหญ่ทรงได้เป็นผลแก้ว พระสังขบรมจักรพรรดิทรงบริบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการ มีอาณาบริวารแผ่ซ่านไปทั่วทวีปใหญ่ทั้ง4ทวีป ทวีปน้อย 2,000 เป็นบริวาร มีมหานครเกิดขึ้น 84,000 เมือง ในมหานครเหล่านั้นมีกษัตริย์ 84,000 พระองค์ พระสังขบรมจักรพรรดิแวดล้อมแล้วด้วยพระราชาทั้งปวง เสวยจักรพรรดิสมบัติในสกลชมพูทวีป ประหนึ่งว่าเสวยทิพยสมบัติ สุพรหมพราหมณ์ปุโรหิตาจารย์นั้น สั่งสอนอธรรมแก่พระสังฆบรมจักรพรรดิ ในการนั้นพระเมตไตรโพธิสัตว์จุติจากดุสิตบุรี มาอุบัติถือปฏิสนธิในครรภ์ของนางสุพรหมวดีพราหมณ์ อันเป็นอัครภรรยาของสุพรหมพราหมณ์ปุโรหิตาจารย์ ท้าวจตุมหาราชคอยรักษาครรภ์ ครั้นครบกำหนดถ้วนทศมาส พระโพธิสัตว์ก็ประสูติในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พร้อมด้วยมหัศจรรย์ทั้งปวง พระโพธิสัตว์เจริญอายุวัฒนาการ เสวยสมบัติในปราสาททั้งสาม อันมีนามว่า ศรีวัฒนาปราสาท วัฒนมานปราสาท และสัทธถปราสาท พระโพธิสัตว์ทรงมีนางจันทรมุขีพรามณี เป็นอัครภรรยา และมีนางสนม100,000 นาง พระโพธิสัตว์สถิตอยู่ในคารวาส 8,000 ปี ได้ทัศนาการนิมิตทั้ง4ประการ เกิดพระญาณอันมีความสังเวชเป็นอารมณ์ ในการเมื่อนางจันทรมุขีประสูติบุตร มีนามว่าพรหมวัฒนกุมาร พระโพธิสัตว์จึงน้อมพระทัยในความบรรพชิตออกสู่มหาวิเนศกรม ขณะนั้นปราสาทพร้อมทั้งบริวารก็เลื่อนลอยขึ้นบนอากาศ ลงมาประดิษฐาน ณ ปัตตภีใกล้นาคมหาโพธิ์คือไม้กากระทิง พระมหาโพธิสัตว์ก็ลงจากปราสาทขณะนั้นท้าวมหาพรหมได้อัญเชิญทิพยกาสาวพัสทั้งบริขาร8ได้สำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์น้อมเข้าถวายพระโพธิสัตว์แล้วทรงบรรพชา บรรดาบริวารบุรุษทั้งหลายที่ได้ติดตามไปมีประมาณเท่าใด ก็บรรพชาตามพระมหาโพธิสัตว์ทั้งสิ้น เว้นแต่สตรี พระโพธิสัตว์กระทำทุกรกิริยา7 วัน พอถึงวันวิสาขบูรณมี ก็เสวยมัทุปายาตแห่งนางสุนันทาพรามณี ครั้นเพลาสายันจึงทรงรับหญ้าคา8 กำ อันโสธิยามานพนำมาถวาย แล้วเสด็จไปสู่โพธิมณฑลคือต้นกากระทิง ลาดลงซึ่งหญ้าคาประทับนั่งเหนืออปราชิตบัลลังก์ ในปฐมยามทรงระลึกบุพเพนิวาสญาณ ในมัชฌิมยามทรงชำระทิพยจักษุญาณ และในปัจฉิมยามทรงพิจารณาปัจจยาการ แล้วก็สำเร็จสัพพัญญุตญาณในเวลารุ่งอรุณ พร้อมกับมหัศจรรย์ทั้งปวง ทรงเป็นพระพุทธเจ้า ทรงเปล่งปฐมพุทธอุทาน ทักตัณหาด้วยพระคาถาอเนกชาติ ตามเยี่ยงอย่างพระสัพพัญญูเจ้าทั้งปวง ทรงยังมนุษย์แสนโกฏิให้ดื่มน้ำอมฤต เทวดานับจำนวนไม่ได้จักตรัสรู้ธรรม สมเด็จพระผู้มีพระภาคตรัสพยากรณ์ทำนายองค์พระเมตไตรโพธิสัตว์ โดยปริยายดังนี้แล